เอาสบายดี เอฟ ซี ของซอง oud ditthavong หมดสุคู่สุคนพี่น้องมื้อนี้สิขอนำเสนอ ดองไข่มดแดงคือว่าส้มเฮ็ดส้มไข่มดแดงพี่น้อง มี สามสี่ อย่างพี่น้องหลักๆเลยล่ะ มีกระเทียม หกเจ็ด กีบพี่น้อง สูตรนี้สูตรเร่งรัดคืนเดียวกินได้เลยเนาะข้าวสุกข้าวนึ่งข้าวเหนียวนึ่งสุกเนาะเรามาแช่น้ำพี่น้องให้มันในแล้วจึงตำสูตรนี้ข้าพเจ้าเฮ็ดคืนเดียวกินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเน้นข้าวเน้นกระเทียมให้มันส้มมันส้มไวผงนัวพี่น้องนี่เกลือผงนัวเน้นๆเลยพี่น้องบ่วงหนึ่งเกลือนี่ซีเมนต์ครึ่งบ่วงบ่วงแกงพี่น้องสี่อย่างเท่านี้พี่น้องบ่มีหยังหลายข้าพเจ้าเฮ็ดสิเฮ็ดดิบเลยเนาะอีกวิธีหนึ่งคือแนะนำถ้าพ่อยบ่มักดิบพี่น้องเฮาเอาไปนึ่งหรือไปลวกนอกน้ำร้อนเนาะแล้วก็มาเฮ็ดเป็นส้มก็ได้พี่น้องแต่ข้าพเจ้าจะเฮ็ดดิบเลยเพราะมันจะมันเนาะเอาขอเวลาไปตำเครื่องก่อนพี่น้องนี่เนาะพี่น้องหลังจากได้ที่เราเอาข้าวที่เราแช่น้ำไปมาตำพี่น้องตำให้เม็ดข้าวแตกเนาะแล้วก็จะตำกระเทียมโอ้งามเลยเลยพี่น้องเลยซื้อมาในราคาหกสิบสองพันกีบพี่น้องก็ประมาณโลกว่าแหละเพราะว่ายายเพิ่นบ่มีตาซิ่งก็เลยขอปั่นเพิ่นมากินเพิ่นละปั่นให้เอาเอาเอาแป้งนัวใส่เลยพี่น้องเน้นๆเลยล่ะบ่วงหนึ่งเต็มๆส่วนเกลือนี่ก็ขอเป็นแค่เครื่องบ่วงพี่น้องนี่โขกเลยพี่น้องเราตำเม็ดข้าวมุ่นแล้วก็จังเอาอันกระเทียมลงเนาะเอาขอเวลาโขกก่อนพี่น้องหลังจากตำแล้วพี่น้องตำข้าวตำกระเทียมเกลือแป้งนัวได้ที่แล้วเม็ดข้าวแตกแล้วตักไข่มดใส่เลยพี่น้องบาดนี้เพราะมันหลายเพราะพี่น้องโลปลายพอเฮ็ดส้มไว้เครื่องหนึ่งมื้อแลงเอาไว้ก้อยกับก้อยกับขัวใส่ไข่กับเท่าแห้งแล้วพี่น้องสามคนกินเนาะใส่งามๆเลยบุ้ยเอาเครื่องหนึ่งแล้วพี่น้องเอาซาวเข้ากันค่อยๆเลยพี่น้อง ที่สำคัญนี่ต้องให้อันข้าวนี่แตกโตออก ให้มันทั่วถึงกันพี่น้อง เป็นไปได้ก็ เอาใส่กะละมังหรือใส่ซามซาวซาวค่อยซาวไป ให้มันทั่วถึงกันพี่น้อง เอาขอเวลา ผสมเพิ่นก่อนพี่น้อง หลังจากคนเข้ากันดีพี่น้อง เราจะบ่เห็นเลยว่าเม็ดข้าวเป็นจั่งใด กระเทียมเป็นจั่งใดเข้ากันอำล่ำเลยพี่น้อง ที่สำคัญมัน แพ็คใส่กระปุกอย่างดีอัดฝาให้แจ๊บพี่น้อง ตื่นเช้ามา พอกันพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลาอัดกระป๋องก่อนพี่น้อง มื้ออื่นกินกับข้าว เหนียวฮ้อนๆเจอกันแน่นอนพี่น้อง เอา หลังจากซาวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนื้อหนังวังสาเข้ากันหมดแล้วเนาะ กระเทียมข้าวเหนียว เกลือเป็นนัวเข้าเซ็ต กระปุกนี้ก็กะว่า สีราวๆครึ่งกิโลพี่น้องใส่ งามๆเลยไข่บดพี่น้อง จงไว้คืนนึงพี่น้องมื้ออื่นมา เฮ็ดคลิปอีกคลิปกินพี่น้องมื้ออื่นเนาะสำหรับคลิปส้มไข่มดแดงนี่ก็ เสียวสั้นๆส่ำนี้เลยเนาะพี่น้อง พูนส่วนยังเหลือพี่น้องอันนี้ โอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้องเอ้ยมันนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ก็ เฮ็ดสั้นๆส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ยมื้อหน้าพอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี อัดแน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ